เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยค่ะ สำหรับพิธีบุพเปตพลีเป็นการทำบุญที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ซึ่งการทำบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ละโลกไปแล้ว เป็นหน้าที่ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะเราไม่อาจรู้ได้ว่า ญาติของเราเคยประมาทพลาดพลั้งไปทำบาปอกุศลใดไว้บ้าง ดวงบุญในตัวที่จะส่งผลให้หมู่ญาติได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามีมากน้อยเพียงไรเช่นกัน ฉะนั้นเพื่อความมั่นใจในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพของหมู่ญาติ หรือเมื่อนึกถึงคุณงามความดีของท่านเหล่านั้น เราจึงควรหาโอกาสทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติของเรา ดังนั้นการมาทำบุญในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู ระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายของผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ